สวัสดีครับ ผมคือมินาโตะนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Ghosts Multiplayer กันนะครับ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า จะไปรอช้า อ่าฮะ Free Fall อ่า เพิ่งเริ่มพอดี
Team deathmatch.
มา
Time to work, soldiers. We're in the lead.
Got First Blood โอ้ย อืม
Satcom ready.
โอ้
Satcom uplink enabled.
โอ้ ไม่จริง โอ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ย เสียดายอีกนิดเดียวเอง มันอุตส่าห์ยิงไม่โดน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อือหือ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย โอ้ย เบื่อตรงระเบียง โห ปืนผมนะน่ะ เก็บปืนผมไปเหรอ
Enemy SATCOM spotted.
ต้องจ่ายค่า เอ้า โอ้โหกำลังจะมาเก็บค่าเช่าเลย
We've lost the lead.
เอามาเก็บค่าเช่าแล้ว เอาเวรกรรม ตึกถล่ม เอาโดนทุบเลยครับ นึกว่าตึกถล่มใส่ อ้ายเจอ runner เจอพวก knife runner พวกชอบถือมีดวิ่งไปทิ่มชาวบ้านเขา โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
We're in the lead.
ไม่อยู่แล้วแถวนี้ อ้อมดีกว่าครับ เสียบเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดน
SATCOM ready.
โอ้ยเมาส์มันจะเร็วไปไหนโอ้ย รู้สึกว่าเมาส์จะเร็วไปนะครับ คุมคุมลำบากเลย
Friendly SATCOM active. Enemy SATCOM spotted.
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบแล้วดีได้ยินเสียง ว้า โอ้อะไร เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น ไอหมาไอหมา ไอหมาน้อยไอเวน ไอลูกหมาเอ้ย เอาไม่ได้สักคิวเลย
Friendly ground jammer active. We're in the lead.
เอามีดเซียนมีดเจอเซียนมีดแทงกันเอง
Enemy SATCOM spotted.
โหตายเยอะมากครับ เฮ้ยโอ้ โหโอ้ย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 
Friendly Oracle.
โอ้ย
SATCOM ready.
มึงมาชุมนุมอะไร
Friendly SATCOM active.
กันวันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาดิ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 
Friendly Oracle online. Friendly ground jammer active.
มาดิมาดิ
SATCOM ready.
ผมเห็นนะเมื่อกี้
Enemy SATCOM spotted.
เฮ้ยคิวสุดท้ายแล้วโอ้เยี่ยม
Nice work, team.
ยี่สิบสิบเอ็ดนะครับ
Well done.
ก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรมากนะครับสำหรับภาคนี้ มันออกจะแหลกนิดๆนะครับ เพราะว่า มันกินสเปคพอตัวเลยภาคนี้ โอเค